วันที่ 31 มกราคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกมีคำสั่งนายทักษิณชินวัตรจำเลยคดีความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และพรบการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ได้ยื่นคำร้องขออนุญาตเดินทางออกนอกราชอาณาจักรตามที่ศาลกำหนดเงื่อนไขในการปล่อยตัวชั่วคราวว่าห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาลโดยศาลได้ทำการไต่สวนแล้วมีคำสั่งว่าพิเคราะห์ข้อเท็จจริงในทางไต่สวนแล้วจำเลยอ้างตนเองเป็นพยานโดยมีรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศมาเบิกความสนับสนุนพร้อมพยานเอกสารยืนยันให้เห็นถึงเหตุผลและความจำเป็นที่ต้องเดินทางออกนอกราชอาณาจักรในระหว่างวันที่ 2 ถึง 3 กุมภาพันธ์ 2568 เห็นว่าช่วงเวลาที่จำเลยขออนุญาตเดินทางออกนอกราชอาณาจักรไม่กระทบต่อวันนัดพิจารณาคดีศาลอนุญาตให้นายทักษิณเดินทางออกนอกราชอาณาจักรได้โดยวางหลักทรัพย์เป็นหลักประกัน 5 ล้านบาทเหตุผลและความจำเป็นที่จำเลยอ้างเป็นประโยชน์ต่อประเทศและเพื่อความสัมพันธ์อันดีระหว่างรัฐกรณีมีเหตุสมควรจึงอนุญาตให้จำเลยเดินทางออกนอกราชอาณาจักรได้ตามที่ขอโดยวางหลักประกันตามที่เสนอและให้มารายงานตัวภายใน 3 วันนับแต่วันที่จำเลยเดินทางกลับประเทศไทยแจ้งสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองทราบด้วยติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN